สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS พาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่หน่วยเลือกตั้งกรรมการผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และกรรมการผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ในสภาที่ปรึกษาเพื่อพัฒนาแรงงานแห่งชาติชุดที่ 20 ค่ะ ดิฉันจะพาผู้ชมไปชมบรรยากาศการเลือกตั้ง การนับคะแนนและผลการเลือกตั้ง ไปรับชมกันเลยค่ะ วันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายน 2565 ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ บริเวณโถงชั้นล่างอาคารกระทรวงแรงงาน กรุงเทพมหานคร กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยสำนักแรงงานสัมพันธ์ ได้จัดให้มีการเลือกตั้ง กรรมการผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และกรรมการผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ในสภาที่ปรึกษาเพื่อพัฒนาแรงงานแห่งชาติชุดที่ 20 แทนชุดเดิมที่ครบกำหนดวาระการดำรงตำแหน่ง ซึ่งคณะกรรมการดังกล่าวประกอบด้วยกรรมการ 20 คน ได้แก่ กรรมการผู้แทนฝ่ายรัฐบาล 10 คน กรรมการผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และกรรมการผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ซึ่งมาจากการเลือกตั้งฝ่ายละ 5 คน มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 2 ปี ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลในส่วนที่เกี่ยวกับด้านแรงงาน เช่น พิจารณาข้อเสนอของหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวกับนโยบาย กฎหมาย และมาตรการด้านแรงงานของประเทศ เพื่อให้มีการคุ้มครองและสวัสดิการ แก่ผู้ใช้แรงงานอย่างเหมาะสม ขจัดความเหลื่อมล้ำระหว่างกลุ่มผู้ใช้แรงงาน รวมทั้งเสนอความเห็นและมาตรการแก้ไขปัญหาแรงงานที่เกิดขึ้นต่อรัฐบาลเป็นต้น การเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้สมัครรับเลือกตั้งฝ่ายนายจ้างจำนวน 6 คน ฝ่ายลูกจ้างจำนวน 6 คน และผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งฝ่ายนายจ้างจำนวน 113 คน และฝ่ายลูกจ้าง 207 คน ก่อนจะเริ่มเปิดหีบให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นางสาวกาญจนา พูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประธานการเลือกตั้ง และนางสาวรัตน์เกล้า ชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ ประธานกรรมการการเลือกตั้ง ได้ตรวจความเรียบร้อยของหน่วยเลือกตั้ง เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความโปร่งใส จากนั้นจึงเปิดหีบเลือกตั้งในเวลา 9 นาฬิกา บรรยากาศการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความคึกคัก ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งจากกรรมการสมาคมนายจ้าง และกรรมการสหภาพแรงงาน ทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง และได้ปิดหีบบัตรลงคะแนนเสียงเมื่อเวลา 15 นาฬิกา หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งได้ดำเนินการนับคะแนนทันที ผลการนับคะแนนปรากฏว่าฝ่ายนายจ้างเดินทางมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งจำนวน 60 คน คิดเป็นร้อยละ 53.10 ฝ่ายลูกจ้างจำนวน 152 คน คิดเป็นร้อยละ 3.43 ผู้ที่ได้รับเลือกตั้งเป็นกรรมการผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และกรรมการผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ในสภาที่ปรึกษาเพื่อพัฒนาแรงงานแห่งชาติชุดที่ 20 ฝ่ายนายจ้างได้แก่ นายสมชัยวรจันยาวงศ์ นายพลพัฒน์กนสูตร นายนันทพลวงเรืองวิสาร นายสุรชัยโคสิตบวรชัย นางสิทธิรัตน์โหตระไวยสยะ ฝ่ายลูกจ้างได้แก่ นายสังเขนสันเทีย นายปราโมทเทพสุวรรณ นายประสิทธิ์วรรณภาส นายอาทิตย์มีปากดี และนายกรชัยจันคุ้ม ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับเลือกตั้งทุกท่านด้วยนะคะ ท่านสามารถติดตามข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ทาง Facebook Fanpage เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ